สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda BRV รุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ V C V T ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สีดำคริสตัลมาด้วยราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์วค่ะ สามารถรองรับพลังงานทางเลือกได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นค่ะ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า สามารถเติมในรถ Honda BRV คันนี้ได้ค่ะ ความประหยัดสูงสุดประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถของลูกค้าของเมย์เองนะคะ เตรียมส่งมอบ ตอนนี้ที่ติดตั้งอย่างเดียวเลยก็คือฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆเลย หลังจากนี้เดี๋ยวเมย์ให้ช่างติดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ค่ะด้านหน้าดีไซน์การออกแบบนะคะ มาด้วยกระจังหน้าชิ้นใหญ่แบบโครเมียมนะคะ เป็นแบบสามชั้นเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็มีชิ้นเล็กด้านล่างอีกสองชิ้นนะคะ เป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าค่ะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ หรือว่าไฟ daylight รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ภายนอกตอนนี้จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวที่เมย์ติดตั้งก็คือฟิล์มค่ะ ลูกค้าเลือกฟิล์มเซรามิกนะคะ ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันค่ะ เมย์แถมให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม แล้วก็ติดตั้งที่ศูนย์ค่ะ ล้อนะคะ จะเป็นขอบ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็ก ดีไซน์สปอร์ต เป็นแบบน็อต ห้า รู ยางเป็นของดันลอปค่ะ เบอร์ของยางนะคะ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะคะ เป็นขอบ สิบหก มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ รุ่นนี้มีราวหลังคามาจากโรงงานนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ ดีไซน์ด้านหลังนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ เป็นแบบห้าประตูนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ที่เมย์แถมให้ แต่ว่ายังไม่ได้ติดนะคะ วันนี้มารีวิวแบบยังไม่ติดตั้งให้ดูก่อน หลังจากนี้นะคะ ก็ก่อนส่งมอบเมย์จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งให้เห็นความแตกต่างนะคะว่าก่อนติดตั้งกับติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ความต่างเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ เมย์แถมชุดแต่งแท้ให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นแบบโมดูโล แบบนี้ยังไม่ติดนะคะ เดี๋ยวติดแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะคะ ให้ดูภายในนิดนึงค่ะ เมื่อเปิดออกนะคะ ประตูด้านหลังเปิดได้กว้างนะคะ สามารถ ยกของขึ้นลงนะคะ ใส่ของได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการวางของค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับการวางของด้านหลังค่อนข้างเยอะ และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวมีพับให้ดูนะคะ จะมีสลักการพับเบาะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จับกดไปด้านหน้าค่ะ แล้วเบาะจะม้วนไปแบบนี้เลยนะคะ สามารถ พับได้ทั้งสองฝั่ง เบาะจะตลบไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางของได้อีกนะคะสำหรับท่านใดที่ขนของเยอะๆนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางของเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ หรือท่านใดนะคะ จะวางของทับบนหลังเบาะก็ได้ ก็ดึงตัวเบาะ แบบนี้เอนลงมานะคะ ทั้งสองฝั่งทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถวางของได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้ตามความพึงพอใจของลูกค้านะคะ รุ่นนี้นะคะมี กล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องจะอยู่ตรงนี้ กล้องมองหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าภาพที่แสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ไม่ชัดก็สามารถใช้ผ้าสะอาดนะคะ มาเช็ดที่เลนส์กล้องก่อนก็ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง แบบเดียวกับในรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะคะ ก็คือเป็นสีดำตกแต่งด้วยแถบสีแดง เดี๋ยวติดตั้งเสร็จยังไงเมย์มารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แผงข้างประตูฝั่งคนขับนะคะ ประกอบไปด้วย สวิตช์การพับกระจกมองข้าง สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวิตช์ควบคุมจะอยู่แผงข้างประตู การปรับเลนนะคะ ปรับมุมมอง ล็อกกระจกค่ะ เซ็นทรัลล็อก ล็อกปลดล็อกนะคะ ควบคุมกระจกทั้งสี่บานนะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ รุ่นนี้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะ กุญแจ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้สองดอกค่ะ ถุงลมนิรภัยมีคู่หน้านะคะ อยู่ที่พวงมาลัยหนึ่งจุด แล้วก็คอนโซลด้านหน้าหนึ่งจุดนะคะ มาตรวัดนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ ตัวเลขจะเป็นสีขาว มีสตาร์ทเครื่องนะคะ สถานะต่างๆที่แสดงบนมาตรวัดนะคะ ด้านขวาสุดนะคะ ก็จะมีนาฬิกา เลขไมล์รวม อุณหภูมิภายนอก ปริมาณน้ำมันนะคะ ทริป A ทริป B นะคะ ก็กดดูตรงนี้ มีก้านนะคะ กด ทริป A ทริป B การตั้งนาฬิกาเมย์ตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบ ค่ะ ไมล์นะคะ ความเร็ว แล้วก็รอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกที่มาตรวัดเช่นเดียวกัน หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ ยู เอส บี นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ รวมถึง บลูทูธ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เมนูเป็นภาษาไทย การตั้งค่าต่างๆก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ แอร์ เป็น แอร์ ออโต้นะคะ กดออโต้ได้ แล้วก็มี Max Cool ปรับความเย็นสูงสุดนะคะ ได้รวดเร็วทันใจ เย็นเร็วนะคะ กด Max Cool ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ โหมดคือการเลือกฟังก์ชันว่าเราจะเลือกใช้งานอะไร เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สามารถกดที่โหมดได้เลย แล้วก็มีช่องเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ติดสติกเกอร์ไว้อยู่ เวลาใช้งานก็ดึงออกแล้วก็แกะออกมานะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเมนูต่างๆที่ผู้ขับขี่จะเลือกใช้งานได้เลย ระบบเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ด้านล่างจะมี power outlet หรือว่าช่องจ่ายไฟนะคะ ก็สามารถซื้อที่ชาร์จแบตในรถยนต์มาติดตั้งเพิ่มก็ได้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเมย์เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ เพราะว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะคะ ด้านหลังถ้ามองจากด้านหน้าเห็นไหมคะว่าพื้นที่การใช้งาน การวางของค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์แล้วก็คุ้มค่ากับการเลือกซื้อรุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีพื้นที่การใช้สอยแบบจุกๆเลยทีเดียวนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแก้วน้ำมีค่อนข้างเยอะเลย คอนโซลกลางก็มีนะคะ ด้านหน้าก็มี ข้างประตูก็มีค่ะ ในในส่วนของการวางแก้วน้ำ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีเช่นเดียวกันสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สำหรับรุ่นนี้ Honda บี อาร์ วี รุ่นนี้คันนี้ ห้า ที่นั่งนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวมค่าสี ถ้าคันนี้รวมค่าสีก็ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่น ช่วงนี้ Honda ช่วยผ่อนนะคะ สามพัน บาท สิบสอง เดือนนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าจะได้ส่วนลดนะคะ หรืออ่า Honda ช่วยผ่อนรวมแล้ว สามหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้สิ่งที่เมแถมนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อคันนี้ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แถมให้ฟรี ซ่อมศูนย์ Honda ทั่วประเทศค่ะ ไม่ระบุคนขับนะคะ ขอแค่คนขับมีใบขับขี่และไม่เมาสามารถแจ้งเคลมได้เลย ฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม สเกิร์ต สปอยเลอร์ โมดูโลแท้ ฟรีค่าแรงเช็คระยะทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ สามารถเข้าเช็คฟรีที่ไหนก็ได้นะคะ ในส่วนของการฟรีค่าแรง เข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะคะ ที่เป็นศูนย์บริการรถยนต์ Honda นอกจากนี้ค่ะยังแถมเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดนะคะ เติมลม